อุ้ย อุ้ย เห็นไหมพี่น้อง นั่น อู้ ได้แต้มแท้ว่าแบบนี้ อุ้ยแต้มใหญ่ปะ หมายเด็ดครับหมายเด็ด นี่ครับ ล่องลอย ยังมีตัวครับแบบนี้ ครั้งที่แล้วเอาหู้นี่แหละครับ คิดว่ายังมีตัวเนาะ ยังมีเหลือครับแบบนี้ เห็นไหมครับทางมีไม้ อยู่ในรูแน่นอน เดี๋ยวจัดการครับ มามาบักลามา ออกมากินข้าวแรงเร็ว นี่ ข้าวเจ้ากับห้ำมาเร็ว แซ่บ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 มา ออกมากินข้าวแรงเร็ว ข้าวเจ้ามันหอมกับห้ำนี่เร็ว ออกมาเด้อออกมาเด้อหิวข้าวเด้อจะบอกให้เด้อ นี่ ข้าวเจ้ากับห้ำนี่มา ครับสวัสดีครับ มื้อนี้เช้าวันพุธที่สิบสามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ พามายามบ่วงครับ ไม้เดิมไม้เก่าครับ ใส่ไว้ตัวนี้ห้าหกหลังครับ นั่นครับ บ่ติดว่ะ บ่หมานบ่วะเฮ้ย ตัวนี้ก็เงียบ ตัวนี้บ่วงหายวะ เฮ้ย บ่วงหาย ไปใส่วะ หืม บ่วงหาย หมาคาบไปบ่วะ ตัวนี้ยังคือเก่าวะ บ่วงหายพี่น้องบ่วงหาย อุ้ย อุ้ย เห็นไหมพี่น้อง นั่น อู้ ได้แต้มแท้ว่าแบบนี้ อุ้ยแต้มใหญ่ปะ นั่นเห็นปะ เห็นปะครับ หนูพุกครับเฮ้ยใส โอ้รุ่นเป็นบ่าววะ รุ่นเป็นบ่าวรุ่นเป็นบ่าว อู้ใหญ่อยู่เลยครับใหญ่อยู่เด้ ใหญ่อยู่เห็นบ่ เห็นบ่ครับ แต้มสวยๆนะครับนั่น อื้อหือหมานหมานหมานครับหมาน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 มื้อนี้หมานหมานสุดๆครับวันนี้หมานสุดๆ มื้อนี้ได้หนึ่งแต้มครับ แต้มสวยๆนะครับเนี่ย แต้มสวยๆครับ วันนี้หมานครับไม่พลาด ฝีมือดักบ่วงครับ สวยสุดๆครับ